เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครับ
แทงทู ร่วมมือกับ TouchDiving
ผลิตเสื้อ
นำเสนอ อะไรวะทำอะไรวะ
ผลิตเสื้อเอาประวัติเอาที่มาหน่อย
เอาที่มา
เพราะคุณเป็นคนอะไร
เอาโอเค แทงทูครับแทงทูวันนี้มาคุยกับแทงทูนะครับแทงทูพวกเราเป็น
มาแนะนำหน่อย
แบรนด์ในเครือของ MultiCamp 2010 นะครับ
ครับ
ซึ่งแบรนด์นี้เราตั้งขึ้นมาเพื่อจะ support เรื่องของเครื่องแต่งกาย
อืม
นะครับทั้งในของเพื่อนๆกู้ภัยทั้งของเพื่อนๆดำน้ำ
อืม
นะครับอย่างลายนี้ที่เพื่อนๆมหานิยมรุ่นนี้รุ่น Do It Yourself นะครับก็คือ
อืม ครับ
เป็น ลายเก๋ๆนะครับรวมอุปกรณ์ดำน้ำ life fin mask snorkel tank นะครับ
อืม แทงเทิง คนใดจะรู้
คนดำน้ำด้วยกันจะรู้นะครับซึ่ง
อ่า
เร็วๆนี้เรากำลังจะมีงานเร็วป่าวะ
อ่า ที่เด็ก
ไม่เร็วแล้วใกล้ๆนั่นแหละ
บอกก่อนเลยเดี๋ยวเขาจะได้ฟังต่อ
งาน TDEX พฤษภานะครับก็ไปเจอพวกเราที่นั่นเราก็จะเอา
ออกเหมือนเดิม
เสื้อลายต่างๆของดำน้ำเนี่ยไป และที่สำคัญในงาน
ครับ
TDEX นะครับเราไม่ได้เอาไปแต่เสื้อหรืออุปกรณ์ดำน้ำมือสองที่เรามี
เราถนัดอะไรครับ
เราก็จะเอามีดไปด้วยแต่มีดที่เอาไปคงไม่ได้เอาไปหมดทุกตัวที่เรามีนะครับเราคงจะเน้นมีดที่
อ่า เราเน้นมีด ดำน้ำ
ใช้กับการดำน้ำ
เน้น utility สูงๆหน่อย
นะครับซึ่ง กำลังจะบอกเพื่อนๆว่า มีดที่ดำน้ำอ่ะมันไม่ได้มีแต่เซโคไดนะ มันไม่ได้มีแต่สกูบาโปนะ
MC2 ก็มีนะ
MC2 ก็มีแบ็คฮอกก็มี
<laughs> ครับ
สเปเดโก้ก็มีตัวดากอนไฟใช่ไหม
ก็มี ตัวพวกเหล็ก H1
ตัว H1 อ่ะกลุ่ม H1 ก็มีหลายยี่ห้อที่เป็นแบรนด์มีดโดยเฉพาะที่สามารถเอาไปใช้เป็นมีดดำน้ำได้
ตระกูล H1 ครับ อ่า อืม
ก็มีเราก็จะเอาไปในงานด้วยและที่สำคัญครับ
ครับ ครับ
กลุ่มนี้เอาไปแน่นอน กลุ่ม Snap Link กลุ่ม
ที่ต้องใช้กัน
อุปกรณ์เชื่อมต่ออุปกรณ์ล็อกอะไรทั้งหลายแหละนี้ยิ่งกลุ่มทองเหลืองเนี่ย
ครับ
เราจะใช้กันบ่อย
ถูกต้องครับ
นะครับไปล็อกpressure gauge บ้างเอาไปล็อกกล้องเป็นสาย safety บ้างเอาไปล็อก
ครับ
octopus บ้างก็แล้วแต่
อืม
นะครับก็ฝากกันไว้ไปเจอพวกเราที่นั่นได้นะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ห้อง Primary Hall
ห้องพระได้ราคา เดือนพฤษภา
14 ถึง 17 ติดตามดู
14-17 พฤษภา นะครับก็เดี๋ยวเราได้แผนผังที่ชัดเจนว่าเราอยู่มุมไหนยังไงจะมานำเสนอกับเพื่อนๆอีกทีแล้วกัน
อ่า
ก็ตามไปเจอพวกเราที่นั่นได้นะครับก็จะมีช่วงวันเสาร์ช่วง 10 โมงผมจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมแจกลายเซ็น นะครับ
อู้พอเหรอสื่อมวลชนเราเยอะมากเลย
ไม่ใช่แจกลายเซ็นคือประนอมหนี้ไง ช่วย
<laughs> เซ็นก่อน <laughs> จบงานได้ไหมพี่อย่าทุบเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เอาโอเคก็ฝากกันไว้นะครับกับพวกเรานะครับ MultiCamp 2010 และแบรนด์ในเครือทั้งหมด Tank 2 MC2 Multipipe และ TouchDiving เจอกันที่งาน TDEX ครับ สวัสดีครับ